สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับวันนี้อั๋นมีรถเข้าใหม่มารีวิวและก็อัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับเอาแบบรวดเร็วนะฮะกระชับนะครับแล้วก็ได้ใจความสั้นๆพอๆนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจไงก็โทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับและเดี๋ยว มีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาอัปเดตและก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาเด่นๆเลยนะครับ 2.8 ตอนเดียวขับ 4 รถเข้ามาที่ร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในกรุงเทพหรือว่าในโซนต่างจังหวัดสนใจตัวรุ่นนี้กันเยอะมากนะครับ 2.8 ตัวไฟฟ้านะครับเป็นรถปี 2018 นะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆแต่ว่าเรามีการตกแต่งแบบคร่าวๆให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยมีอะไรบ้างเดี๋ยวอันพามารับชมกันนะครับส่วนตัวด้านหน้าก่อนเลยนะฮะจริงๆเนี่ยตัวรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวโมเดล A1 นะครับหรือว่ากันชนหน้าจะเป็นแบบดำด้านตรงนี้เราก็แปลงเป็นใส่หน้าล็อกโคให้แล้วเรียบร้อยสวยมากหล่อมากเฟี้ยวมากนะครับไฟหน้าหลอดไส้เดิมโรงงานนะครับตัดหมอกก็เป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับถามว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องไปใส่เองไปแปลงเองไปสับเทิร์นของเก่าเองถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเอาแบบนี้ออกจากร้านเราไปเลยถือว่าจบไม่ว่ารีโวรุ่นใดก็แล้วแต่ขับ2ขับ4ตอนเดียวเพลาเดิมเพลาลอย 2.4 หรือว่า 2.8 เรารับจบภายในร้านเดียวนะครับนี่คือในส่วนตัวด้านหน้าส่วนของตัวขุมกำลังตรงนี้เนี่ยเป็นของ 2.8 ลิตรนะครับ 1 GD เกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะฮะค่อนข้างที่จะแรงนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวขับ4นะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นล้อ กระทะขอบ 16 นะฮะเป็นแม็กกระทะนะครับขอบ 16 นะฮะตรงนี้เราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่เลยนะครับพร้อมรัดด้วยยางแม็กซิสทั้ง 4 ล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กหรือว่ายาง 4 ล้อตรงนี้เราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกอย่างนะครับอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมแต่ว่ามันยังขาดอยู่นะฮะก็คือในเรื่องตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดรถคันนี้เนี่ยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหรือว่าคลีนนิ่งหมดแล้วอีกรอบนึงเดี๋ยวอ่านมาทำรีวิวแบบเต็มๆให้ดูนะครับเพราะว่ามันยังขาดในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อไปตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับยังไงเราใส่ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วเน้นในเรื่องของตัวรถก่อนดีกว่าถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วเราหาตัวรุ่นนี้อยู่หรือว่าเราหา 2.8 ขับ 4 สีขาวอยู่ต้องเอาแล้วนะฮะจังหวะนี้รถหายากมากนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะตัวกันทรงกันสาดอะไรงี้มีให้ครบนะครับสีด้านข้างเดิมจากโรงงานเรามี warranty ร้านให้นะครับคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเราจะทิ้งคุณลูกค้าในเมื่อรถออกไปแล้วอะไรงี้ไม่ใช่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะซื้อสดได้ถ้าเกิดประวัติดี น่าจะฟรีดาวน์ได้เลยหรือว่าจัดได้ท่วมเลยนะครับ เด่นๆเลยนะฮะ diff lock นะครับตรงนี้ยังไงคุณลูกค้าน่าจะสังเกตหรือว่ารู้กันอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครเล่นรีโวมานะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบฝาท้ายเดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับไฟเบรกด้วย 3 จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างอะไรนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับขนพวกผักพืชผลทางการเกษตรหรือว่ารถถ่ายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่อันเห็นคุณลูกค้าออกจากร้านเราไปเยอะๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเอาเป็นรถถ่ายกันซะเยอะก็คือเอาจากขนจากพืชผลทางการเกษตรบนดอยเนี่ยลงมานะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็ถ่ายให้กับพวกแบบรถเพลาลอยอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวรถเพลาลอยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงตัวถนนที่เป็นแบบนั้นได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ ถ้าเกิดคุณลูกค้านะฮะแล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบพืชผลทางการเกษตรแล้วพวกแบบผลไม้เยอะด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดสนใจดูคลิปนี้จบแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของตัวราคาล่ะสำหรับคันนี้อ่านบอกราคาเลยก็แล้วกันนะครับ 559,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 559,000 บาท ปี 18 ต้องด่วนหน่อยนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยน่าจะมาไวไปไวแน่นอน ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันที่ร้าน หรือว่าคุณลูกค้าสามารถมาดูตัวรถเพิ่มเติมได้ หรือว่ามาทดลองขับรถที่ร้านได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเกิดช้าอดรถไปแล้วจะมาเสียดายที่หลังไม่ได้นะครับ มือ 2 สภาพสวยๆอย่างนี้หายากแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วฝากติดตามการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะสวัสดีครับ